คลิปนี้สนับสนุนโดย Fifine Thailand ใครสนใจไมโครโฟนสำหรับพอดแคสต์หรือสตรีมมิ่งในราคาย่อมเยา ติดต่อได้ที่แฟนเพจ Fifine Thailand ได้เลยครับ สวัสดีครับ ถ้าผมจะบอกว่าเมื่อประมาณ 300 ล้านปีที่แล้ว แผ่นดินทั้งหมดบนโลกของเราได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เป็นมหาทวีปที่ชื่อว่าแพนเจีย ทุกคนก็คงไม่รู้สึกแปลกอะไรใช่ไหมครับ มันเป็นความรู้พื้นฐานที่ใครๆก็รู้เรื่องนี้ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เมื่อประมาณ 70-80 ปีที่แล้ว ทุกคนคงหาว่าเราบ้านะครับ เพราะว่าไม่มีใครเชื่อว่าแผ่นดินจะสามารถขยับได้ มันเป็นยังไงมาก่อน มันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป แต่ชายที่ชื่อว่าอัลเฟรด เวกเนอร์ไม่คิดอย่างนั้นสิครับ สายตาอันเฉียบแหลมของเขาได้มองว่าในอดีตอันไกลโพ้น แผ่นดินทั้งหมดในโลกได้รวมตัวกันเป็นมหาทวีปมาก่อน ก่อนที่มันจะแยกออกจากกันกลายมาเป็นแบบปัจจุบันนี้ และในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมอัลเฟรด เวกเนอร์ถึงคิดอย่างนั้น ไปติดตามกันครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสายตาอันเฉียบแหลมแบบอัลเฟรด เวกเนอร์ แต่เราก็ต้องปกป้องสายตาเราจากแสงสีฟ้าที่เกิดจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์และจอทีวีเป็นเวลานาน ด้วยแว่นกรองแสง Ophtus ตอนนี้ Ophtus ได้เปิดตัวแว่นซีรีส์ใหม่ในชื่อ Assaulted Stainless Steel Series ซึ่งผมก็ไม่พลาดไปจัดมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่ารุ่น Spitfire โดยตัวแว่นทำมาจากสแตนเลสที่มีความแข็งแรง บิดทับไม่แตกไม่หัก และยังมี texture ที่ดูหรูหราพรีเมียม วัสดุเป็นเกรดเดียวกับนาฬิกาหรูราคาแพงบางรุ่นเลยนะครับ ที่สุดของแว่นพรีเมียม หรู ดูดี แถมยังช่วยถนอมสายตาจากแสงสีฟ้าที่เกิดจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ต้อง Exalted Stainless Steel Series ของ Ophtus เท่านั้น และโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวนี้ ถ้าสั่งซื้อก่อนวันที่ 31 สิงหาคม จะได้สิทธิ์ลุ้น PlayStation 5 ไปเล่นที่บ้านกันแบบฟรีๆ แถมยังได้รับส่วนลดค่าแว่น 300 บาทด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่พอใจก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI เพื่อรับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท กลายเป็น 400 บาท อย่ารอช้านะครับ ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนต้องเคยเห็นแผนที่โลกมาก่อน อย่างน้อยก็ตอนสมัยเรียน ซึ่งมันมีหน้าตาประมาณนี้ครับ และจริงๆแล้วแผนที่โลกหน้าตาแบบนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1560 แล้ว นั่นก็แสดงว่ามนุษยชาติได้รับรู้หน้าตาของแผ่นดินโลกมาแล้วกว่า 500 ปี แล้วพวกเราเห็นขอบแผ่นดินด้านขวาของอเมริกาใต้ และด้านซ้ายของแอฟริกาไหมครับ ไม่ว่าจะมองยังไง เราก็คิดว่ามันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันพอดี ในอดีตแผ่นดินทั้งสองน่าจะเคยติดกันแน่ๆ จริงไหมครับ แต่คนส่วนใหญ่เมื่อ100 ปีที่แล้ว ไม่คิดอย่างนั้นนะสิครับ แผ่นดินมันทั้งใหญ่ทั้งหนัก มันจะเคลื่อนที่ได้ยังไง เรื่องหน้าตาที่เหมือนจิ๊กซอว์นี้ มันคือความบังเอิญล้วนๆ อย่าไปคิดเยอะครับ แต่มีอยู่คนหนึ่งเห็นต่างนะครับ เขาคือนักธรณีฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าอัลเฟรด เวกเนอร์ เวกเนอร์ได้เห็นหน้าตาของแผ่นดินแอฟริกาใต้และอเมริกาใต้ แต่เขาไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้เหมือนคนอื่น เขาหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ เขาคิดว่าแผ่นดินมันเคลื่อนตัวได้ แล้วในอดีต แผ่นดินทั้งหมดมันเคยอยู่ติดกัน เป็นมหาทวีปทวีปเดียวมาก่อน และเขาก็ตั้งชื่อมหาทวีปนั้นว่าแพนเจีย ที่มาจากภาษากรีกโบราณที่คำว่าแพนแปลว่าทั้งหมด และคำว่าเจีย แปลว่าโลก ดังนั้นแพนเจียจึงแปลว่า โลกทั้งหมด นั่นเองครับ และแนวคิดว่าแผ่นดินสามารถเคลื่อนที่ได้ของเวกเนอร์ ก็ถูกเรียกว่า Continental Drift หรือทฤษฎีทวีปเลื่อน แล้วเขาก็ใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดในการค้นหาหลักฐาน เพื่อยืนยันการมีอยู่ของทวีปแพนเจีย แต่แค่รูปร่างหน้าตาที่เหมือนจิ๊กซอว์ที่สามารถต่อกันได้ มันก็ยังไม่ใช่หลักฐานที่ดีเพียงพอที่จะยืนยันว่ามหาทวีปแพนเจียเคยมีอยู่จริง เวกเนอร์จึงต้องออกเดินทางค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อจะยืนยันแนวคิดนี้ แล้วเขาก็ค้นพบ 4 หลักฐานใหญ่ๆด้วยกัน ดังนี้ครับ หลักฐานแรกเรียกว่า the apparent fit of the continent หรือรูปร่างทวีปที่สามารถต่อกันได้อย่างชัดเจน ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อกี้นะครับ แต่นอกจากอเมริกาใต้กับแอฟริกาจะต่อกันได้พอดีแล้ว อเมริกาเหนือยังสามารถต่อกับทวีปแอฟริกาและยุโรปได้พอดีอีกด้วย ซึ่งนี่ก็คือภาพจิ๊กซอว์ทวีปตามแนวคิดของเวกเนอร์ครับ ถัดมาหลักฐานที่ 2 ก็คือ Fossil Correlation หรือความสัมพันธ์ของฟอสซิล โดยเวกเนอร์ได้พบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตอย่างน้อย 4 สปีชีส์ที่มีการกระจายตัวของฟอสซิลสอดคล้องกับจิ๊กซอว์ทวีปของเขา สิ่งมีชีวิตแรกชื่อว่า Mesosaurus มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีหน้าตาคล้ายๆจระเข้ที่มีชีวิตอยู่เมื่อราวๆ 295 ล้านปีที่แล้ว และมันก็อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดเหมือนกับจระเข้น้ำจืดไม่ใช่น้ำทะเล และเราก็พบฟอสซิลมันอยู่ 2 ที่ นั่นก็คือแถวอเมริกาใต้ด้านขวา และแถวแอฟริกาใต้ด้านซ้าย ทำไมฟอสซิลมันอยู่ห่างกันขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ Mesosaurus จะข้ามน้ำข้ามทะเลไปอาศัยอยู่ได้ทั้งสองทวีป หรือจะบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในที่ที่ห่างไกลกัน แต่มีวิวัฒนาการเหมือนกันเป๊ะ แถมเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน มันก็ดูบังเอิญเกินไปจนไม่น่าเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับ เวกเนอร์จึงคิดว่าเหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ เมื่อ 300 ล้านปีที่แล้ว ตอนที่ Mesosaurus ยังมีชีวิตอยู่ แผ่นดินทั้งสองนี้อยู่ติดกัน น่าจะเป็นไปได้มากกว่า สิ่งมีชีวิตถัดมาก็คือ Lystrosaurus มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานกินพืชที่มีชีวิตอยู่เมื่อราวๆ 250 ล้านปีที่แล้ว และเราก็พบฟอสซิลของมันที่แอฟริกา อินเดีย และแอนตาร์กติกา ซึ่งก็แปลว่าแผ่นดินทั้ง 3 นี้เคยอยู่ติดกัน สิ่งมีชีวิตที่ 3 ที่เวกเนอร์พบเจอก็คือ Cynognathus มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายหมาป่าที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 250 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เราพบฟอสซิลของมันที่อเมริกาใต้และแอฟริกาใต้เท่านั้น ซึ่งเจ้า Cynognathus เนี่ยก็เป็นสัตว์บกไม่ใช่สัตว์น้ำเลยนะครับ มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปอาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งของทวีปโลกได้ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ 4 คราวนี้ไม่ใช่สัตว์ครับ แต่มันเป็นพืชที่ชื่อว่า Glossopteris มันเป็นพืชที่เคยอาศัยอยู่ในโลกเมื่อราวๆ 300 ล้านปีที่แล้ว และเราพบฟอสซิลของมันได้ถึง 5 ทวีปด้วยกัน ได้แก่ อเมริกาใต้ แอฟริกา อินเดีย แอนตาร์กติกา และออสเตรเลีย ถึงแม้ว่าพืชจะสามารถขยายพันธุ์ได้ไกลและดีกว่าสัตว์ แต่การขยายพันธุ์ถึง 5 ทวีปนี้ มันก็น่าจะไม่สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลได้ไกลมากขนาดนั้น แล้วเมื่อเวกเนอร์เอาจิ๊กซอว์ฟอสซิลทั้งหมดมาต่อกัน เราก็จะได้ภาพแบบนี้ ทุกอย่างมันลงล็อกกันเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบมากเลย จริงไหมครับ และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ สิ่งมีชีวิตพวกนี้ล้วนอาศัยอยู่บนโลกเมื่อประมาณ 250 ถึง 300 ล้านปีที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็แปลว่า นั่นคือช่วงเวลาที่ทวีปเหล่านี้เคยอยู่ติดกัน นั่นเองครับ
ดูเหมือนว่าการกระจายตัวของฟอสซิลจะสอดคล้องกับแนวคิดของเวกเนอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่หลักฐานแค่นี้ยังไม่เพียงพอ เวกเนอร์ได้พยายามค้นหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมเข้าไปอีก ซึ่งคราวนี้เขาก็ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับธรณีวิทยาและโครงสร้างของชั้นหินครับ
หลักฐานที่ 3 นี้เรียกว่า Rock and Mountain Correlation หรือความสัมพันธ์ของชั้นหินและภูเขา ซึ่งมันก็คล้ายกับการหา pattern การกระจายตัวของฟอสซิลที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ แต่เปลี่ยนเป็นการกระจายตัวของหินแทน อย่างเช่นชั้นหินภูเขา บริเวณริมขวาของทวีปอเมริกาเหนือ และชั้นหินภูเขาของบริเวณสหราชอาณาจักรและสแกนดิเนเวีย เป็นชั้นหินชนิดเดียวกัน ที่มีการจัดเรียงตัวเหมือนกัน และมีอายุเท่ากัน เวกเนอร์คิดว่าการที่ชั้นหินเหมือนกันขนาดนี้ แต่เกิดขึ้นในสถานที่ที่ห่างไกลกันมากขนาดนี้ มันน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก เวกเนอร์จึงตั้งสมมติฐานว่าชั้นหินพวกนี้คือหินชนิดเดียวกันที่เกิดขึ้นในสถานที่เดียวกัน แต่แผ่นดินได้แยกพวกมันออกจากกันภายหลังต่างหาก นอกจากชั้นดินภูเขาที่อเมริกาเหนือกับยุโรปที่เหมือนกันแล้ว เวกเนอร์ยังพบอีกว่าชั้นหินในบริเวณที่เขาคิดว่าเป็นรอยต่อของแผ่นดินโลกก็เป็นชั้นหินชนิดเดียวกันแทบทั้งหมดด้วย
จะเห็นว่าการกระจายตัวของชั้นหินสอดคล้องกับการกระจายตัวของฟอสซิลเลยนะครับ ซึ่งมันก็ยืนยันแนวคิดของเวกเนอร์ได้เป็นอย่างดี แต่เวกเนอร์ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ เขาได้พยายามค้นหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมต่อไป
หลักฐานที่ 4 เรียกว่า Paleoclimate Data หรือข้อมูลภูมิอากาศบรรพกาล เรารู้ว่าในที่ที่อากาศหนาวมากๆ อย่างขั้วโลก มันจะเกิดธารน้ำแข็งหรือ glacier ขึ้นมาบนแผ่นดินหรือบนหุบเขา แล้วเจ้าธารน้ำแข็งนี้ มันก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำหรือไหลไปยังแม่น้ำและทะเล ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดรอยลากที่พื้น หรือที่เรียกว่า glacial striation ที่ภาษาไทยแปลว่า ร่องรอยขัดสีบนหิน นั่นก็หมายความว่าเราจะเจอกับร่องรอยแบบนี้ได้ในบริเวณที่มีอากาศเย็นมากๆ อย่างบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ แต่สิ่งที่เวกเนอร์พบก็คือ เขาเจอเจ้าร่องรอยนี้ที่ทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา อินเดีย ออสเตรเลีย และแอนตาร์กติกา ซึ่งนั่นก็แปลว่า ดินแดนทั้ง 5 นี้เคยอยู่ด้วยกันที่ขั้วโลกใต้มาก่อน และการค้นพบนี้มันก็สอดคล้องกับหลักฐานก่อนหน้าได้เป็นอย่างดี
เราได้พูดถึงดินแดนที่มีอากาศหนาวกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงดินแดนที่มีอากาศร้อนชื้นกันบ้างนะครับ และหลักฐานที่ดีที่จะบอกว่าดินแดนไหนเคยมีอากาศร้อนชื้นมาก่อนในอดีต นั่นก็คือถ่านหินนะครับ โดยเฉพาะถ่านหินบิทูมินัส
ถ่านหินบิทูมินัส เป็นถ่านหินคุณภาพต่ำชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากการทับถมของซากพืช เป็นเวลาประมาณ 250 ล้านปี และไม่ใช่พืชอะไรก็ได้นะครับ แต่จะต้องเป็นพืชในป่าเขตร้อนชื้น ที่มักอยู่บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลก แต่เวกเนอร์ก็พบว่าเราไม่ได้เจอถ่านหินพวกนี้ในเขตร้อนชื้น แต่ไปพบเจอแถวอเมริกาเหนือและเอเชียเหนือมากกว่า ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นเขตอากาศหนาว นั่นก็แปลว่าพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้มาโดยตลอดเมื่อหลายร้อยล้านปีที่แล้ว ตำแหน่งของมันน่าจะเคยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร และเป็นเขตป่าร้อนชื้นมาก่อนอย่างแน่นอน และด้วยหลักฐานทั้ง 4 นี้ก็ทำให้อัลเฟรด เวกเนอร์มั่นใจว่ามหาทวีปแพนเจียต้องเคยมีอยู่จริงอย่างแน่นอน แล้วในปี 1912 เขาก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Origin of Continents and Oceans เพื่ออธิบายในสิ่งที่เขาค้นพบ
หลังจากที่เวกเนอร์ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้แล้ว สิ่งที่เขาควรได้รับก็คือคำชมคำยกย่องสรรเสริญจากการค้นพบครั้งสำคัญนี้ใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง เขาถูกกลุ่มนักธรณีวิทยาทั่วโลกกล่าวหาว่าบ้า เพ้อเจ้อมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แผ่นดินที่ใหญ่และหนักขนาดนี้จะเคลื่อนที่ได้ ฟังดูมันก็คล้ายกับตอนที่ชาลส์ดาร์วินเขียนหนังสือเรื่อง The Origin of Species หรือตอนที่ลุดวิก บอสแมนพูดถึงทฤษฎีอะตอมของเขา การค้นพบของพวกเขามักจะไม่ถูกยอมรับ ถูกหาว่าเพ้อเจ้อหาว่าบ้า จริงไหมครับ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้แนวคิดของเวกเนอร์ไม่น่าเชื่อถือก็คือ เขาไม่สามารถอธิบายกลไกที่ทำให้แผ่นดินเคลื่อนที่ได้ดีเพียงพอ เขาคิดว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกสามารถเหวี่ยงแผ่นดินให้เคลื่อนตัวได้ เหมือนการเหวี่ยงของม้าหมุนนั่นแหละครับ แต่ปัญหาคือแรงเหวี่ยงจากการหมุนรอบตัวเองของโลก มันไม่เพียงพอที่จะทำให้แผ่นดินขยับได้เลย แนวคิดของเวกเนอร์จึงไม่มีความน่าเชื่อถือ อีกทั้งนักธรณีวิทยาส่วนใหญ่ในสมัยนั้นยังเชื่อว่า สมัยก่อนมีสิ่งที่เรียกว่าแลนบริดจ์หรือสะพานดินที่เชื่อมต่อทวีปแต่ละทวีปทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้ ซึ่งเวกเนอร์ก็แย้งว่ามันเป็นไปได้ยากมาก เพราะสะพานดินจะต้องสูงมาก มันถึงจะขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้ และจะต้องมีความกว้างมากเพียงพอที่จะไม่พังทลายลงไปง่ายๆ จากกระแสน้ำทะเล รวมถึงมันใช้เวลาเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี ในการสลายหายไป โดยไม่เหลือร่องรอยใด ๆ ให้เห็นเลย แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังคำอธิบายของเวกเนอร์ทำให้ทฤษฎีและหนังสือของเขาถูกทิ้งไปอย่างไม่ใยดี และไม่มีใครสนใจ หรือพูดถึงมันอีกต่อไป อัลเฟรด เวกเนอร์ เสียชีวิตในปี 1930 ในวัย 50 ปี จากการหนาวตายระหว่างการสำรวจแผ่นดินน้ำแข็งที่ประเทศกรีนแลนด์ มันน่าเศร้ามากที่ทฤษฎีของเขาไม่เคยได้รับการยอมรับจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต แต่จริงๆแล้วก่อนที่เวกเนอร์จะเสียชีวิต1ปี ในปี 1929 นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษที่ชื่อว่าอาร์เธอร์โฮมได้ค้นพบว่าการนำพาความร้อนใต้ผิวโลกมีแรงมากพอที่จะขยับแผ่นดินให้เคลื่อนที่ได้ ซึ่งในอีก 30 ปีต่อมา แนวคิดนี้ก็ได้ถูกพัฒนาเป็นแนวคิดพื้นมหาสมุทรแผ่กว้าง หรือ sea-floor spreading และทฤษฎีธรณีแปรสัณฐาน หรือ tectonic theory ที่สามารถอธิบายกลไกการเคลื่อนที่ของแผ่นทวีปได้เป็นอย่างดี จนท้ายสุดทุกคนก็ยอมรับว่าแนวคิดของเวกเนอร์นั้นถูกต้อง แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวเสียชีวิตก่อนที่จะได้เห็นว่าทฤษฎีของเขาประสบความสำเร็จมากแค่ไหน
และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของ Continental Drift หรือทฤษฎีทวีปเลื่อนที่คิดค้นขึ้นโดย alfred wegener ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือและค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพิ่มเติมหรือแก้ไขอะไร ก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ขอให้พูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อสมาชิกไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ